สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ลินมีเรื่องอะไรมาเล่าสู่ฟังอีกแล้วนะคะ ก็ลินได้พาวิลเลียมไป อ่า toddler group นะคะ toddler class นะคะ เป็น speech class นะคะ เป็นคลาสที่แบบว่า อ่า interact เด็กในการพูดอะไรเงี้ย เออ นะคะ เดี๋ยวลินมาเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงได้พาวิลเลียมไปคลาสนี้อะไรเงี้ย เออ นะคะ หรือว่ามาได้ยังไงอะไรเงี้ย เออ นะคะ ต้องจองหรือเปล่าอะไรเงี้ย เออ ลินจะมาเล่าให้ฟังตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะคะ ก็คือเริ่มแรกนะคะ วิลเลียมนะ ก็คือเริ่มแรกเนาะ อ่า วิลเลียมมีเด็กๆที่นี่นะคะ ก็ two year check นะคะ วิลเลียมก็เช็คในช่วงแบบว่า สอง ขวบกว่าๆอะไรเงี้ย เออ นะคะ ว่ามีวิลเลียมมีการพัฒนาการไปทางที่ดีหรือเปล่าอะไรเงี้ย ไม่ใช่เฉพาะวิลเลียมนะคะ ก็เด็กๆทุกๆคนนะคะ มีการเช็ค two year check นะคะ เช็คใน development อะไรเงี้ย เออ นะคะ ว่ามีการ อ่า ใน progress ที่ดีหรือเปล่าอะไรเงี้ย เออ นะคะ ก็ทุกสิ่งทุกอย่างของวิลเลียมนะคะ ก็เริ่มไปในทางที่ดีนะคะ แต่ลินก็ ลินก็ เอ๊ะ ลินก็สังเกตนะคะ ก็ลินก็คือหน้าที่ของลินนะคะ ก็ลินจะให้ความสำคัญกับการเลี้ยงลูกมากๆเลยนะคะ อ่า ก็ไม่ได้เชิงว่าออกแนวแบบ strict อะไรมากมาย แต่ลินให้ความสำคัญที่จะช่วยเหลือในเรื่องพัฒนาการของลูกมากๆเลยนะคะ ลินก็ อ่า จะสังเกตลูกนะคะว่า เฮ้ย ลูกเราพูดช้าอะไรอย่างเงี้ย เออ นะคะ แต่ก็มีการคุยกับแม่ๆหลายคน เขาก็บอกว่า อ่า เป็นปกติอะไรเงี้ย เด็กแต่ละคนก็พูดเร็วพูดช้าแตกต่างกันไปอะไรเงี้ย เออ นะคะ แต่วิลเลียมสังเกตแล้ว ซึ่งลินเปรียบเทียบกับเด็กผู้หญิง เพื่อนผู้หญิงของเขาอะไรเงี้ย เพื่อนผู้หญิงของเขาคือพูดแบบเป็นประโยคได้แล้วอะไรเงี้ย แต่วิลเลียมเพิ่งจะแบบว่า อ่า เป็นคำๆ แต่เขา เขาเข้าใจทุกหลายคำมาก มากกว่า ห้าสิบ คำช่วงแบบว่า สอง ขวบกว่านะคะ แต่ว่าเขายังจับมาปะติดปะต่อเป็นประโยคยังไม่ได้อะไรเงี้ย เขาเริ่ม เขาเริ่มจะ เขาเริ่มพูดเป็นคำๆ แต่ว่ายังไม่ได้สองคำติดต่อกัน สามคำติดต่อกันอะไรเงี้ย เออ ยัง ยังไม่เริ่มอะไรเงี้ย แต่ก็สังเกตเห็นได้ชัดเจนว่าลูกจะช้ากว่าเด็กผู้หญิงอะไรเงี้ย เออ นะคะ ก็ลินก็ยัง อ่า พอไป toddler group อะไรอย่างเงี้ย เออ นะคะ ก็จากที่คุณได้คุยกับแม่ๆหลายคนอะไรเงี้ย อ่า เขาก็ อ่า ช้าเหมือนกันอะไรเงี้ย ส่วนมากเด็กผู้ชายเขาจะช้า อันนี้ที่คุยกับแม่ๆหลายๆคนนะคะ อ่า เด็กผู้ชายเขาจะช้ากว่าเด็กผู้หญิงอะไรเงี้ย เออ เด็กผู้หญิงเขาจะมีพัฒนาการไปเร็วกว่าผู้ชายอะไรเงี้ย เออ นะคะ แต่ลินก็สังเกตเห็นได้หลายๆคนนะคะ อ่า เล่ากลับมาที่ตอนที่ไป two year check เนาะ อ่า อ่า ลินได้พูดเรื่อง เรื่องลูก อะไรเงี้ย เออ ว่าเขาพู อาจจะพูดช้าหรือเปล่า อะไรเงี้ย เออ นะคะ ซึ่งเปรียบเทียบกับเด็กผู้ เด็กคนอื่น อะไรเงี้ย เออ ซึ่งลินก็เปรียบตอนนั้นนะคะ ลินก็เปรียบเทียบกับ อ่า เด็กผู้หญิงเพื่อน เพื่อนของน้องวิลเลียมนะคะ ซึ่งเป็นเด็กผู้หญิงเนาะ อ่า เด็กผู้หญิงเขา เขาพูดเป็นประโยคได้แล้ว อะไรเงี้ย แต่วิลเลียมยังไม่ได้ อะไรเงี้ย แต่เขาจะพูดเป็นคำๆ ซึ่ง เขาช่วงนั้นนะคะก็ อ่า เขาบอกว่าจะให้เขา refer หรือเปล่า อะไรเงี้ย เออ refer ไปเข้าคลาสเนี่ย อะไรเงี้ย speech class อะไรเงี้ยนะคะ ถ้าเกิดเขา refer เขาก็สามารถ refer ให้ อะไรเงี้ย อ่า หรือว่าลินจะลองดูก่อน รอดูก่อนไหม อะไรเงี้ย เผื่อน้องมีพัฒนาการไปในทางที่ดี อะไรเงี้ย อ่า เขาก็ให้เราตัดสินใจก่อน หรือว่ายูจะแบบว่ารอดูก่อน อะไรเงี้ย หรือว่าถ้าเกิดไม่ดีขึ้น หรือว่ายังไงสนใจเขาจะ refer class ให้ อะไรเงี้ยนะคะ อ่า พอสักพักเดือนผ่านไปเขาก็โทรมาเช็คนะคะ ซึ่งลินจะให้เป็นเบอร์ จะใช้เป็นเบอร์คุณพ่อ อะไรเงี้ย เออ นะคะ กด มีอะไรก็จะให้ติดต่อคุณพ่อ อะไรเงี้ย จะง่ายกว่า อะไรเงี้ยนะคะ ก็ เขาก็ติดต่อคุณพ่อมาว่า เออ ลินบอกจัดไปเลย อะไรเงี้ย เออ นะคะ ก็มัน เพราะว่ามันไม่ได้เสียหายอะไรเลย อะไรเงี้ย เข้าคลาสไปเลย อะไรเงี้ยนะคะ เพราะมันก็เป็นกิจกรรมช่วยพัฒนาการของลูก อะไรอย่างเงี้ย เออ ระหว่างที่รอเช็ค อะไรเงี้ย เดือนหนึ่งที่ผ่านมา วิลเลียมก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้แบบว่า suddenly นะคะ คือแบบว่า คือแบบเขาเรียกว่าอะไร ไม่กระทันหัน อะไรเงี้ย คือแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป อะไรเงี้ย ประมาณนั้นนะคะ ก็ แต่ว่าลินก็โอเคที่จะให้เขา refer นะคะ เขาก็ refer คลาสให้เรา อะไรเงี้ย นี่ก็เป็นอาทิตย์ที่สองนะคะ อ่า ก็ทุกอาทิตย์นะคะ เขา เขาจัดให้ สี่ อาทิตย์นะคะ ก็เราเข้ามาอาทิตย์ที่สองแล้ว อะไรเงี้ย เออ อาทิตย์แรกวิลเลียมก็เริ่มแบบว่ากลัวๆ อะไรเงี้ย เออ ไม่เชิงว่ากลัว แต่ว่าก็เลยกล้าๆ อะไร เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่ะ ยังไม่กล้ามาก ยังไม่เป็นตัวของตัวเองมาก ยังแบบว่าให้แม่ไปเป็นเพื่อน อะไรเงี้ย เออ นะคะ แต่ อ่า เขาก็สนุก เพราะว่าได้เล่นเนาะ ถามว่า อาทิตย์ที่สอง อาทิตย์สอง คือแบบ สนุกมากขึ้น อะไรเงี้ย แต่ว่าเขาก็ยังต้องการแม่อยู่ อะไรเงี้ย เออ เลยไม่รู้ว่า อ่า ลูกเขาแบบ เขายังไม่มั่นใจที่จะเล่นเอง อะไรเงี้ย ซึ่งอาการแบบนี้เขาเริ่มตอน ตอนนี้นะคะทุกคน คือแต่ก่อนเด็กๆเขาจะไปเองเลย เขาไม่ เขาไม่แคร์แม่นะคะทุกคน เขาไม่สนใจแม่เลย อะไรเงี้ย เออ อ่า พอเริ่มเขาโตขึ้นมา เขาก็เริ่มแบบว่า เริ่มแบบไม่มั่นใจ อะไรเงี้ย เออ อยากให้แม่ไปเป็นเพื่อน อะไรเงี้ย เออ นะคะ ก็ ก็อันนี้คือพฤติกรรมที่เขาเปลี่ยนไปนะคะ ลินก็พยายามให้เขาเล่นเองนะคะทุกคน เวลา อ่า เวลาเขาเล่นอยู่ที่บ้าน อะไรเงี้ย เออ นะคะ ก็ให้เขา เขาเล่นเอง พอเขาเล่นเองได้สักพักแม่ก็หลบไป อะไรเงี้ย เออ สักพักลูกก็แม่ Mom Mom ช่วงนี้ลูกเรียกหาแม่บ่อยมากค่ะทุกคน เออ นี่ก็จะเป็นพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปนะคะ ก็พยายามแบบอยากให้ลูกแบบ In- independent อะไรอย่างเงี้ย เออ ประมาณนี้นะคะ แต่ก็ยังแบบ <sniffs> เนาะ ลินก็จะพา พยายามพาลูกไป เออ เล่าเรื่องคลาส เล่าเรื่องคลาสนะคะ speech ค่ะนะคะ ก็ออกแนว interact เด็กๆนะคะ คือแบบว่า คือพวกนี้เขาแบบ เขาทำงานแบบนี้เขา อ่า professional เนาะ เขาแบบว่ารู้จักวิธีที่คุยกับเด็กอะไรเงี้ย เออ นะคะ อ่า ซึ่งก็เป็น เป็นวิธีที่ลินใช้กับลูกอยู่แล้วอะไรเงี้ย ลินคือแบบพูด พูดเหนื่อยมากค่ะทุกคน คือเหนื่อยคำเดิมซ้ำๆอะไรเงี้ย เออ นะคะ แต่แบบพาไปคลาสแบบนี้นะคะ ก็เหมือนแบบเรามีตัวช่วยอะไรเงี้ย มีแบบ professional ช่วยเราอะไรเงี้ย เออ นะคะ เออ ก็ให้วิลเลียมได้คุยกับคนอื่นด้วยอะไรเงี้ย interact กับคนอื่นด้วย ลินว่าเป็นวิธีที่ดีมากๆนะคะ อ่า ก็แบบเป็นที่เขาแนะนำลินมาก็แบบ simple word นะคะ คือแบบว่าเป็นประโยคง่ายๆ พูดช้าๆ อะไรเงี้ย ไม่ต้องพูดแบบยาวเกินไปอะไรเงี้ย เออ นะคะ ซึ่งลิน ลิน ลินอยากจะบอกว่า ลินอยากจะบอก อ่า ข้อผิดพลาดของลินนะ อ่า ช่วงตอนเด็กๆ ลินสอนเขาคำเป็นคำๆเนาะ แล้วลินไม่ ไม่ค่อยสอนเขาเป็นประโยคสักเท่าไหร่อะไรเงี้ย ลินพอเขาพูดคำๆได้ ลินก็เพิ่งจะมาสอนเขาเป็นประโยคอะไรเงี้ย แต่ลินคิดว่า เฮ้ย อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ ลินคิดว่าพูดเป็นประโยคให้เขาเลยนะคะ ตั้งแต่เด็กๆเลยอะไรเงี้ย ลินคิดว่าน่าจะเร็วเนาะ เออ ประมาณนี้ ลิน อันนี้ลินไม่รู้นะ แต่ลิน ถ้า ถ้าเกิดลินกลับไปได้ ลินก็จะพูดเป็นประโยคตั้งแต่แรกๆเลยอะไรเงี้ย เออ นะคะ ก็ เขาก็จะแนะนำให้พูดแบบ simple word เป็นประโยคง่ายๆ ช้าๆ ชัดๆ อะไรเงี้ย เออ นะคะ อ่า วิลเลียมก็มีพัฒนาการไปในทางที่ดีขึ้นอะไรเงี้ย ลินก็จะพูดคำเดิมๆ ซ้ำๆ เขาเริ่มเข้าใจแล้วอะไรเงี้ย เออ นะคะ เหลือแต่ เป็นประโยคอะไรเงี้ย ประโยคยาวๆอะไรเงี้ย เออ นะคะ เขาเริ่มนำคำมาต่อกันแล้วค่ะทุกคน ก็เริ่มดีใจนะคะ เออ เริ่มแบบว่าเห็น แต่ตอนนี้คือความเหนื่อยของแม่คือแม่จะพูดไปโดย อย่างเช่นเมื่อคืนนี้คือแบบว่าประโยคเดิมซ้ำๆเป็นมากกว่า มากกว่า ยี่สิบ คำได้ค่ะทุกคน ซึ่งเขารถ รถเสียเนาะ เออ รถเสียเมื่อวานนี้ต้องแบบ tow truck อะไรเงี้ย ต้อง tow รถบัสอะไรเงี้ย เออ นะ ต้องขนรถบัสไปที่อื่นอะไรเงี้ย ไป garage ลินก็อธิบายเป็น คือลินตอนนี้ลินพูดภาษาอังกฤษนะคะ กับลูกอยู่อะไรเงี้ย เออ ก็เดี๋ยวจะพยายามพูดไทยแจมด้วย แต่เดี๋ยวรอให้เขาพูดภาษาอังกฤษได้อะไรเงี้ย ลินจะพูดภาษาไทยเยอะกว่านี้อะไรเงี้ย เออ นะคะ ตอนนี้ก็เริ่ม คือแบบ เออ เนาะ เรา เราเลี้ยงลูกคนเดียว อะไรเงี้ย เออ ก็จะแบบ คุณพ่อก็จะไม่ค่อยมีเวลาเท่าไรเหมือนกับลิน อะไรเงี้ย เออ นะคะ ก็จะแบบถามว่าเหนื่อย เหนื่อยมาก การพูดค่ะตอนนี้ค่ะทุกคน เออ นะคะ ก็ถามว่ามีประโยชน์ค่ะ ก็จะคล้ายๆกับ Toddler Group อ่า ที่มีทั่วไปที่เขาแบบว่าที่ลินพาวิลเลียมไปแจม อะไรเงี้ย เออ นะคะ ก็แต่ที่นี่เขาก็จะแบบว่า วัน by วัน อะไรเงี้ย เขาจะแม่ที่นี่นะคะ เขาก็จะแบบว่าแนะนำน่ะค่ะว่าให้ลูกเล่นแล้วก็ให้เรา step back อะไรเงี้ย เดี๋ยวเขาจะได้ interact เข้ามา อะไรเงี้ย เออ นะ มาคุยกับลูกเรา อะไรเงี้ย แม่ก็พยายามหลบ แต่ลูกแม่ก็ไม่ ลูกแม่ก็แบบยังไม่ปล่อยลูกเลย ยังไม่ปล่อยแม่ อะไรเงี้ย เออ นะคะ ก็จะแบบ เนาะ ก็เล่าสู่ฟัง อะไรเงี้ยนะคะ ว่าเผื่อแบบเป็น guideline ให้แบบว่าแม่ๆที่อยู่อังกฤษ ได้ฟัง อะไรเงี้ย เออ นะคะ อ่า เราสามารถ apply เองก็ได้นะคะทุกคน อ่า มันจะมีแบบ toddler group อะไรเงี้ย หรือว่าบางที่ก็จะมีแบบว่าเสียตังค์ อะไรเงี้ย หรือไปฟรี อะไรเงี้ยนะคะ ก็แล้วแต่สถานที่นะคะว่าที่อังกฤษก็ดีอย่างนะคะ เขาจะมีแบบว่ากิจกรรมให้เด็กพัฒนาเสริมสร้างพัฒนาการเด็กแบบนี้เยอะๆนะคะ เราก็สามารถเลือกพาลูกไปได้นะคะ ก็ลูกโตอย่างตอนนี้นะคะ ร้องเพลงลูกไม่สนุกนะคะ แต่ลูกอะชอบเล่นนะคะ ตอนนี้คือแบบเออนะ ลินก็จะพาลูกไปแบบว่ากรุ๊ปนะคะ ก็เนาะ อันลูกสนุกด้วย แล้วก็ช่วยในเรื่องพัฒนาการลูกด้วยอะไรเงี้ย เดี๋ยวอีกสองอาทิตย์นะคะทุกคน เดี๋ยวจะมาดูว่าวิลเลียมจะดีขึ้นไหมอะไรเงี้ย แต่ถามว่า อ่า วิลเลียมเขาก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ แต่ลินคิดว่าถ้าเกิดเขาได้เล่นกับลูกกับเด็กคนอื่นอะไรเงี้ย เขาจะไปเร็ว หรือว่า อ่า กับ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ หรือว่า ครูอะไรเงี้ย จากที่คุยกับแม่ๆหลายๆท่านเนี่ย ลูกไปเนอร์เซอรี่คือแบบเร็วมากค่ะทุกคน แต่ด้วยความที่ว่าวิลเลียมยังไม่ได้ไปเนอร์เซอรี่นะคะทุกคน ก็แม่ยังแม่ยังเลี้ยงเองอยู่อะไรเงี้ย ก็จะอยู่กับแม่อะไรเงี้ย เออนะคะ ก็จะแบบ ก็จะยังไม่ค่อยเร็วอะไรเงี้ย เออนะคะ บางทีแม่ก็เหนื่อย แม่ก็จะแบบ แม่ก็จะหยุดอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดลูกได้ไปไปคุยกับคนอื่นด้วยอะไรเงี้ย ก็จะเร็วมากนะคะ หรือว่าใครที่แบบว่ามีพี่มีน้องอะไรเงี้ย เออ มีพี่อะไรเงี้ย จะเร็ว เด็กเขาจะพูดเร็วอะไรเงี้ยนะคะ ก็อยากจะมาเล่าสู่ฟังนะคะ เผื่อแบบว่าใคร เอ่อ ทำไมอยู่การเลี้ยงลูกที่อังกฤษเป็นแบบไหนอะไรเงี้ย เออนะคะ ลินว่ามันข้อดีมากๆเลยนะคะ ลินจะชอบมาก อ่า คือแบบว่าเขาให้ความใส่ใจกับเด็กมากๆเลยอะไรเงี้ย เออนะคะ ลินปรับ หรือลิน ลินไม่ค่อยได้รู้เรื่องแบบนี้อยู่ที่ไทยอะไรเงี้ย หรือว่าเป็นเพราะว่าลินยังไม่เคย ยังไม่เคยมีลูก ลินก็เลยไม่ค่อยแบบ ไม่รู้เรื่องอะไรแบบนี้อยู่ที่ไทยเท่าไหร่อะไรเงี้ย แต่พอมาที่นี่อินมากๆเลยค่ะ ตอนมีลูกอะไรเงี้ย เออ คือแบบ เฮ้ย คือแบบชอบมากที่เขาใส่ใจเด็กๆมากๆอะไรเงี้ย เพราะว่าก่อนที่เขาจะ เติบโตเป็นผู้ใหญ่เนาะ เขาก็ต้องเป็นเด็กก่อน เขาก็ต้องได้แบบว่าเรียนรู้ อ่ะ ไม่ว่าจะเป็น ทุกๆสิ่งทุกอย่างค่ะ เด็กเขาก๊อปปี้ได้เร็วมากๆเลยค่ะทุกคน คืออย่างเช่นวิล วิลเลียมนะคะ เออ พาเล่นกับเด็กผู้หญิงเนาะ เด็กผู้หญิงจะแบบช่วงนั้นกัดอะไรเงี้ย กัดวิลเลียมอะไรเงี้ย เออ นะคะ แบบดีที่แบบว่าคุณแม่เราสองคนวิ่งเร็วอะไรเงี้ย เออ คุณแม่น้องก็ดึงออกเร็วอะไรเงี้ย เออ นะคะ เราก็เริ่มแบบมีแบบ เริ่มแบบ เออ ทำแบบข่วนอะไรเงี้ย เออ นะคะ แล้ววิลเลียมก็มาทำ ทำกับพ่อกับแม่แบบข่วนอะไรเงี้ย เออ กัดอะไรเงี้ย วิลเลียมคงคิดว่าสนุกอะไรเงี้ย พอเขากัดแล้วเขาก็หัวเราะกิ๊ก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  แม่ก็พยายามสอนว่า แม่ก็พยายามพูด no no ไม่ได้นะ อะไรเงี้ย ขอโทษเดี๋ยวนี้เลยอะไรเงี้ย ขอโทษคุณพ่ออะไรเงี้ย เขาก็รู้ว่า อืม เขาก็เศร้าอะไรเงี้ย เออ แล้วเขาก็มากอดอะไรเงี้ย เออ เนาะ ก็ต้อง ต้องใจเย็นมากๆค่ะ เลี้ยงลูกไม่ใช่ว่าง่ายมากนะคะ คือแบบยากมาก แต่ว่า อ่า เพื่อผลลัพธ์ที่ดีค่ะทุกคน เพราะว่าช่วงเด็กๆ คือแบบ เป็น เป็นช่วงพัฒนาการของเขาอะไรเงี้ย เออ นะคะ ต้องเข้าใจอะไรเงี้ย เข้าใจไม่เท่าไหร่ แต่ต้องควบคุมอารมณ์ของพ่อแม่ให้ได้อะไรเงี้ย เออ แม่ก็ถอน ถอนหายใจไปอะไรเงี้ย ควบคุมตัวอารมณ์ของเราอะไรเงี้ย ก็ต้องเตือนตัวเองเสมอนะคะว่าเขาคือเด็กอะไรเงี้ย เขาแค่สองขวบเองอะไรเงี้ย terrible two ค่ะทุกคน เขายังไม่เข้าใจว่าอันไหนถูกอันไหนผิด ซึ่งเราเป็นบุคคลสำคัญมากๆที่เราจะพาเขาทำว่าอันนี้ถูกนะ อันนี้ผิดนะอะไรเงี้ย บางทีเราอธิบายเขายังไม่เข้าใจนะคะ เราต้องพูดประโยชน์ ประโยคเดิมซ้ำๆ แล้วก็ต้องแบบว่า example ให้เขาอะไรเงี้ย อ่า พาเขาทำอะไรเงี้ย เออ นะคะ มันไม่ใช่ง่ายๆเลยค่ะ ที่แบบว่าสอนเด็กค่ะทุกคน เออ นะคะ แต่ว่าก็ต้องให้กำลังใจตัวเองนะคะทุกคนว่า อ่า แล้วก็บอกตัวเองเสมอนะคะว่าเด็กคือลูกเราต้องการเราต้องการ อ่า เราคือผู้ช่วยที่สำคัญ เราคือครูที่สำคัญมากๆเลย ที่จะช่วยสอนเขา ที่จะช่วยแนะนำแนวเขาไปในทางที่ถูกที่ผิดอะไรเงี้ย เออ นะคะ ช่วงนี้คือสำคัญมากๆเลยนะคะ แล้วก็ให้ลินอยากจะให้กำลังใจคุณแม่หลายๆคนด้วยอะไรเงี้ย เออ นะคะ หาทางออกไม่เจอลินที่อังกฤษเขามีโซเชียลนะคะ social care เราสามารถพูดคุยกับเขา เรามีปัญหาอะไรเราปรึกษาเขาได้ตลอดเลยนะคะ คือแบบ เยี่ยมมากๆค่ะ หรือว่าเราเศร้าเรื่องอะไรเรา มีหน่วยงานที่ อ่า ช่วยเหลือเราได้ตลอดนะคะ คืออย่าปล่อยให้ตัวเองแบบว่า อ่า ต้องเศร้าหรือว่าต้องเหนื่อยนะคะ อ่า มีปัญหาอะไรพูดกับคุณพ่อพูดกับสามีนะคะ ถ้าเกิดไม่ได้จริงๆปรึกษาเลยว่า ปรึกษาเขาเลยว่าเราควรทำยังไงดีอะไรเงี้ย เออ นะคะ แต่ลิน ลินก็อยู่ใน คือมีอะไรลินจะคุยกับคุณพ่อนะคะ บอกคุณพ่อ บอก คือพูด พูดเลย ให้เขาแบบ ให้พูดให้เขาฟังอะไรเงี้ย บางที อ่า เขาเข้าใจ แต่เขาต้อง คือแบบต้องพูดให้เขาเข้าใจน่ะค่ะว่า อ่า เด็กเป็นแบบนี้ เด็กเป็นแบบนี้ อะไรเงี้ย เออ นะคะ บางคนก็เข้าใจ บางคนก็ไม่เข้าใจ แต่ที่แน่ ๆ ที่สำคัญคุยกับสามี คุยกับคุณพ่อของลูกนะคะ ให้ คือเราจะได้คุยกัน อะไรอย่างเงี้ย เราจะได้แบบว่าเลี้ยงลูกไปด้วยกัน ช่วยลูกไปด้วยกัน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือบางเรื่องบางอย่างกับเด็ก อะไรเงี้ย คุณพ่อไม่เข้าใจ เราก็บอกคุณพ่อว่าช่วงนี้นะเป็นแบบนี้ ๆ อะไรเงี้ย เออ นะคะ จะได้เลี้ยงลูกไปในทางที่ดีไปด้วยกัน อะไรเงี้ย จะได้แท็กทีมไปในทางที่เดียว เดียวกัน อะไรเงี้ย เออ นะคะ ไม่ใช่ว่าเราจะเลี้ยงลูกคนเดียว จะเลี้ยงลูกได้ดีคนเดียว ไม่ใช่นะคะ ทางที่ดีคุยกับคุณพ่อ เราจะได้แบบทำงานกันเป็นทีมค่ะทุกคน ถ้าเกิดเป็นทีมเราก็จะไม่เหนื่อยค่ะทุกคน เออ นะคะ เป็นกำลังใจให้ครอบครัวอื่นด้วยนะคะ ก็สู้ ๆ ไปด้วยกัน เลี้ยงลูกไปด้วยกันค่ะทุกคน มีอะไรก็มาแชร์ ๆ กันนะคะ ก็ อ่า คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครๆ แม่ ๆ หลาย ๆ คนนะคะ เผื่อแบบว่า เฮ้ย ลูกพูดช้า อะไรเงี้ย จะทำยังไงดี อะไรเงี้ย พาไป toddler toddler group พาไป พาลูกทำกิจกรรม พาลูกเล่นกับเด็กคนอื่นค่ะทุกคน ลูกเขาจะได้แบบว่าไปเร็ว อะไรเงี้ย เออ นะคะ ลินก็ดูตามสถานการณ์ อะไรเงี้ย ช่วงนี้คือลูกสนุกมาก พาลูกไปเล่น อะไรเงี้ย เออ นะคะ ก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่เป็นกำลังใจ หรือว่าใครที่อยากจะมาเม้า เมาท์มอยก็คอมเมนต์ไว้ตรงนี้เลยนะคะ เมาท์มอยกันค่ะทุกคน แม่ๆ หลายๆคนนะคะ คลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะ